นี่นะคะ โอเคมาแข่งเลย นี่ก็เป็นจรวดเป่าลมนะคะทุกคน นี่ดูวิธี เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Kanokrat Channel วันนี้ที่โรงเรียนของเราก็จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์นะคะทุกคนเราไปรับชมกันเลยนะคะบายตอนนี้เราก็จะไปตั้งแถวกันนะ <laughs> นี่พี่ๆสภานะคะทุกคน เฮ้ยโดรน เฮ้ยโดรน เฮ้ย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่แต่ละฐานนะคะ เราได้อยู่ฐานที่4นี่นะคะ5คน ยิ้มหน่อยเด็กๆ <laughs> one two three เอ๊ะนะ โอ้ยโอเคโอเค ว้าว <laughs> นี่ก็เป็นจรวดเป่าลมนะคะทุกคน นี่ดูวิธี <laughs> นี่ก็เด็กๆน้องๆก็มาทำกันนะคะ แอะ แล้วก็ต้อง เสียบหลอดลงไปเข้าไปนะคะ แล้วก็ นี่เห็นหรือมั้งเห็นหรือยัง เห็นหรือมั้ง โอเคมาแข่งเลย ไปเลย เอ้ย เว้ย นี่นะคะ อันนี้ก็ทำจรวดเป่าลมนะคะ
สวยไหมคะ
สวยมาก
เดี๋ยวไปดูตอนเราเป่ากันนะคะทุกคน
ไป หนึ่ง โอ้โห นี่อีดองเป็นยังไงบ้างเป่าครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็พักอาหารกลางวันนะคะทุกคนเราก็จะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บสัมภาระแล้วก็ไปกินข้าวกัน ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปทำการแข่งขันจรวดกันเลยนะคะ ไป ตอนนี้เราก็จะไปเอาจรวดของตัวเองนะคะ นี่นะคะทุกคน
เอ้ยจะมึงยังไง
ที่ดังถึงข้าวแล้วเนี่ย อันนี้เป็นจรวดของเรานะคะ ตอนนี้เราก็จะ ทำจรวดให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่รวมกันแล้วก็มันแกะออกนะคะ นี่ชานนท์ ดูจรวดของนี่นะคะอันนี้ก็จรวดของ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ชลมุนกันก่อนนะคะทุกคนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอีน่ารักมากเราก็จะไปดู ประถมต้นแข่งจรวดไม่ใช่จรวดนะคะ เป็นเครื่องบินกระดาษนะคะว้ายเด็กๆเด็กๆโอ้โหดูเด็กๆมาก่อนด้วย อันนี้เขาจะแข่งจรวด อันนี้ก่อนนะคะ นี่ยังไม่ได้ยังไม่ใช่ลงทะเบียนนะคะ เพื่อนบอกผิด
เราจะจับไว้แบบนี้นะคะ เราจะไม่ให้หล่นลงไป
ครับ
เครื่องบินกระดาษได้ที่หนึ่งค่ะ
วูเก่งจังเลยตบมือตบมือ เย้ อีมันไม่ได้กับอุรุบิเนี่ย
จรวดใครล้มนี่มาเก็บไว้นะนี่เข้ากองอำนวยการเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย อ้าว
ลีลูนายเอาอย่า
เปล่าแอะดูให้ดีเด้อ
แปดสี่
เอ๊ะเอ๊ะ
แปดสี่เบล
แม่เบมผมไม่ได้ดึง
กูเชี่ย
แม่พี่ดอแม่แม่พี่ดอแม่พี่ดอ
เบี้ยเบี้ย
แม่พี่ดอเบียวเอ้ยเบียว เปาเปาคุยอะเมกังขังเอาเปา
ข้างในข้างในไป
เปาเยอะเปาขังเอา เปาขังเยอะว่ะ เปาขังเบะขังเบะ เจ็ด ดูดูดูโอ้โห ลีลาเยอะว่ะ นี่ เล็งเล็งเล็ง ดูนะครับเท่าไว้สีดำเท่าไว้สีดำ กลางเท่าไว้สีดำไง เท่าไว้สีดำเท่าไว้สีดำ one two three โอ้ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย